คุณปู่ยังเก๋า รถถัง M48A5 ของกองทัพบกไทย ยังคงออกงานรบจริงหลายสมรภูมิ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณปู่ M48A5 Patton รถถังรุ่นเก่าของกองทัพบกไทย ที่แม้ว่าจะประจำการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 หรือกว่า 46 ปีแล้ว แต่ล่าสุดก็ยังคงออกงานจริง จากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างกองทัพไทย และกองทัพกัมพูชา ในช่วงของเวลาวันที่ 24-28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เห็นว่าคุณปู่ของเรานั้นยังคงไหวอยู่ครับ แม้จะไม่ได้มีรายงานการดวลกันกับรถถังของฝั่งกัมพูชาแบบตรงๆ เหมือนในหนังสงคราม แต่ก็คาดว่า M48A5 ของกองทัพบกไทย ถูกใช้ในการยิงสนับสนุนแนวรบ การแสดงกำลังเพื่อช่วยในการรุกรบสร้างอำนาจการยิงที่รุนแรง มีรายงานว่ารถถังไทยได้เข้าประจำการใกล้กับพื้นที่ปะทะจริง ทำการยิงกดดัน และคุ้มกันฐานราบในการรบ ซึ่งก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม M48A5 มีน้ำหนักพร้อมรบประมาณ 49 ตัน ใช้เครื่องยนต์ดีเซลให้กำลัง 750 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง 499 กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ส่วนการติดตั้งอาวุธนั้นเรียกได้ว่าจัดเต็ม โดยติดตั้งปืนใหญ่รถถังขนาด 105 มิลลิเมตร M68 จำนวน 1 กระบอก ปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร แบบ M204 1 กระบอก ปืนกลต่อสู้อากาศยานแบบ M60D อีก 2 กระบอก และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด 66 มิลลิเมตร อีกจำนวน 2 ชุด ถือว่าเป็นรถถังที่ครบเครื่องมากในยุคของมัน และยังคงเป็นตำนานที่อยู่คู่กับกองทัพไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ คุณปู่ M48A5 ของจริง ถึงจะแก่แล้ว แต่ว่าก็ยังคงเก๋าอยู่ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณภาพสวยๆจากเพจ Thai Army อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ